ครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเต๋ตอนนี้ที่โคราชประเทศไทยก็ เกือบ6 โมงแล้วครับนี่เห็นไหมเนอะ คุณเห็นไหมเดี๋ยวผมขยาย เป็นย่างสวยไหมครับเนี่ยโอ้ เห็นไหมครับมีรุ้งกินน้ำนะครับตัดกับ ขาวๆนั่นคือ เป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับเนี่ย ขยาย2 เท่าเดี๋ยวผมขยาย5 เท่าให้ดู นี่ขยาย5 เท่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นแถบรุ้งหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆนี่เห็นแน่นอนนะครับกับ แทงประปา นี่ สวยนะครับสวยสวยสวย เห็นไหมสายรุ้ง สวยมากนะครับ นี่เขาเรียก รุ้งกินน้ำเหรอ สะพานสายรุ้งน่าจะเห็นอยู่นะครับขึ้นไปบนเมฆนั้น ด้านนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่เห็นแล้วเห็นด้านเดียว นี่เห็นด้านนี้นะครับ ขวามือของโตเต๋นะครับ เห็นไหมนี่ นี่แทงประปากะแทง ประปา การประปาส่วนภูมิภาค สวยไหมครับ สวยมากนะครับฉากนี้สวยมากเลยดูนะครับนี่ ปึ๊บนี่ถนนนะครับ สูงประมาณ น่าจะ30หรือ40 เมตรได้นะครับหอประปา สวยมากครับสวยมาก โอ้ เนี่ยสวยไหมครับสวย ตั้งชื่อคลิปว่าไงดีไม่รู้เลยเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด สวยครับสวย ตอนโตเต๋เด็กๆจำได้อยู่ โอ้รถ ถ้าใครเอานิ้วชี้รุ้งกินน้ำนะให้จกตูดดมเด้อเดี๋ยวนิ้วกุดเด้อโตเต๋จำได้อยู่ตอนเด็กๆ <laughs> มีจริงนะครับ ถ้าเห็นรุ้งกินน้ำแล้วเอานิ้วไปชี้รุ้งกินน้ำนี่ต้องเอานิ้วน่ะมา ล้วงทวารมาดมเด้อจะได้ไม่นิ้วกุดนะครับ สวยไหมครับสวยสวยผมว่าสวยนะเนี่ย สวยมากเลย ก็อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามโตเต๋ด้วยนะครับ เดี๋ยวโตเต๋ไปเยี่ยมทุกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม